สวัสดีค่ะม่วยข้าวปลูกค่ะ วันนี้เราพามาชมทุ่งกันอีกแล้วนะคะ ต้องบอกค่ะว่าอันเนี้ยเป็นข้าวอีกหนึ่งตัวที่นำเสนอเลยดูทรงต้นค่ะ ทรงต้นสูงเท่านี้สูงแค่ 80 เอง เอ้ยทำไมสูงแค่นี้เอง ต้องบอกค่ะว่าน้องไม่สูงมาก แล้วก็เจอลมแรงเจอลมอะไรอาจจะมีโยกบ้างอะไรบ้างนี่ค่ะ ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นข้าวอีกตัวที่สวย เดี๋ยวให้ดูเม็ด เม็ดจริง ๆ จังๆอะดูเม็ดจริง ๆ จังๆ นี่นะคะ น้องอายุข้าวอยู่ที่100ถึง105วันนะคะ ชอบหนาวมาก ยิ่งหนาวยิ่งได้ผลผลิตนะคะ เป็นข้าวแข็งอีกตัวหนึ่งค่ะ ยิ่งหนาวยิ่งได้ผลผลิตนะคะ การติดเมล็ดก็ดี ตัวนี้สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปี ต้นไม่สูงมากนะคะ นี่ค่ะ ใบแอบห่อนิดนึง นิดนึงไม่เยอะนะคะ นิดนึงนิดนึง อันนี้จะเก็บเกี่ยวประมาณวันที่ 6 ธันวานี้นะคะ 6 ธันวานี้ จะบอกว่ามีใครหลาย ๆ คนถามหาอยู่นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นข้าวเม็ดยาวนะคะ เห็นไหมคะ เป็นข้าวแข็งเม็ดยาว อายุ100วันถึง105วันนะคะ ผลผลิตไม่ตกค่ะ รอบที่แล้วเนี่ย10 15 ไร่ได้ไป 16-17 ตันนะคะ รอบนี้ก็เช่นกันค่ะ น่าจะได้เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะว่าน้ำหนักเมล็ดดี น้ำหนักเมล็ดดี ไม่ล้ม ข้าวเต็มเมล็ด แทบจะไม่มีขี้ลีบในรวงเลยนะคะ นี่ค่ะ การติดเมล็ดดีค่ะ ดีมากๆเลย ดีมากๆ เดี๋ยวให้ดูเม็ดใกล้ๆนะคะ ให้ดูเม็ดใกล้ๆ เดี๋ยวเราซูมให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวเป็นข้าวแข็งนะคะ ข้าวแข็งไม่ไวต่อช่วงแสง สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปีนะคะ สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปี นี่ค่ะ สามารถเพาะปลูกได้ทั้งปี ทนโรคค่ะ ทนโรคทนแมลงอยู่นะคะ แต่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยฉีดยานะ ต้องดูแลตามสภาวะอากาศ อันนี้1รวง อันนี้คือ1รวงนะคะ อันนี้คือ1รวงให้เห็นเลย1รวง ละแง้ถี่นะคะ เมล็ดซ้อนรวงยาวนะคะ นี่ค่ะ เป็นข้าวเมล็ดยาวน้ำหนักดี อันนี้คือ1รวงนะคะ ให้เห็นเลยว่า1รวงเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ต้านทานดีค่ะ การหลุดร่วงของเมล็ดนี่ค่อนข้างดีเลย นี่นะคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราพามาเยี่ยมชมแปลงกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ